เสด็จประทับพยานพระบารมีโอมลือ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 ข้าแต่พระราชครูบรมครูปู่ใจจะขออัญเชิญเสด็จประทับเทียบพระพาที่ประทับนี้ด้วยเถิดโอมลือลือมหาลือลือโอมลือโอมลือโอมจุติจงมาโอมจุติจงมา หันตาพุทโธพุทธพุทธอิติสโตอาลาพุทโธนะโมพุทธายะออนกะ นะอะมหังอุนิอังหิมะหิสุตันปุณะพุทธังรัสุนะหิหิขอความเป็นมิ่งมงคลความสวัสดีมีชัยทั้งหลายจงประสิทธิแก่ปวงข้าพเจ้าทั้งหลายในสถานที่แห่งนี้ด้วยเถิดพระพุทธเจ้าข้า สมันโต จักวาเลสุ อัตตคันชวันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสวสุนัน ตุ สักขโม คาทัง สาธุ สารชังสาเสนังสาพันธุมนารินทอง ปาริตวานุภาโวสทาราคาตุติ ปาริตวานเมตวาสเมตังพทัน ตา อวิคิตาจิตวาปริตังพนันตุ สาธุ สักเค กาเมจารูเป คิริสิขะระตะเตตันตะลิเค วิมาเน ทีเปรัตเทตะคาเม ตะรุวันนะคาหะเนเคหะวัตถุมิเค เต ภุมมาจายันตุเทวา ชลทลวิสวะเมยะคะควันทัพนอ ค ทิคันตาสันติเตยัง มุนิวระวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโลอายัมพัทันตัว ธรรมสวนกาโลอายัมพัทันตัว ธรรมสวน กาโล อายัมพัทันตา
ขอจบสักเค เทวดา ก็เลยขับเสภาเรียกร้องกอง เว หน เทวดาน้อยใหญ่ ใต้ และบน ในสายชนทะเลกว้าง ก็ยัง มา อีกพญานาคและคนทัน รู้ว่าสถานที่แห่งนี้ มีงาน ก็รีบมา เทวดาบนสวรรค์ทุกชั้นฟ้า ก็เสด็จลงมาอวยพร ชัย อีกพญาครุฑอยู่วิมานชิมพรี เห็นบายสี ใน พิธีงามหนัก นัก เสด็จจากวิมานบินวน ร่อน ลงมา คือกอง นภาอวยพร ชัย อีกเท้าจตุโรกบาลทั้งสี่ทิศ ผู้มีอำนาจแรงฤทธิ์ อันแก้ว กล้า พอได้ทราบข่าวสาร มีทันชา ก็เสด็จลงมา อวยพร ชัย พ่อปู่ชัยมงคล ที่ระสา บาน ก็เสด็จจากพระพามาหาชา ใหม่ หยิบเอาทุ่งเงินทุ่งทองมา มีชาใหญ่ มาวางไว้ ไกลไกล ใน พิธี เทวดา น้อยใหญ่ ที่ได้ มา ก็เหาะขึ้นพระพาประทับ ที่ พระศิวะนารายณ์พรหมในชาติ ประทับยอดบายสี ด้วยเร็ว รา แล้วจึงหยิบคนโทน้ำอมฤต พรมน้ำมนต์ที่ระนิด ทุกทั่วนา นา คณะพราหมณ์อยู่ที่ไหนก็ มีชา เป่าสั่งตอนรับเทพยดา ด้วยทัน ได้
สังขารณกาลบัดนี้จะขาดเสียไม่ได้ก็แต่องค์บุรพกษัตริย์ที่ยังไม่ได้อัญเชิญให้มาร่วมยังกาพิธี ลำดับต่อไปนี้ข้าพุทธเจ้า